ค่ะต่อไปหมายเลขห้าค่ะ เด็กหญิงขวัญจิราภูลมาหรือว่าน้องจื่อฮุ้ยนะคะ น้องอายุเก้าขวบค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ อายุเก้าปีนะคะ ชุดที่สวมใส่และตัดเย็บในวันนี้ค่ะ จากผ้าตากระหมุก ลายผ้าประจำจังหวัดระยองนะคะ ในรูปแบบทันสมัยค่ะ เป็นผ้าตากระหุกนะคะ ลายผ้าประจำจังหวัดระยอง และนี่คือนะคะผู้เข้ารอบที่สองทั้งสิบท่านขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือทั้งสิบท่าน และน้องที่ได้รับรางวัล Best Performance ได้แก่น้องหมายเลข หมายเลขห้าค่ะ เด็กหญิงขวัญจิราภูลมาหรือน้องจือหุ้ยค่ะ Best Performance นี้นะคะ ก็จะมอบให้กับน้องที่เดินได้สวยสง่ามีออ เป็นแววซุปเปอร์โมเดลเอาละค่ะเหลืออีกสองท่านเท่านั้นนะคะ จากนี้จะเป็นการประกาศท่านที่ได้รับรางวัลที่สองไล่เรียงกันไปเลยนะคะแสดงว่าผู้ที่ไม่ได้ประกาศชื่อจะเป็นผู้ชนะเลิศในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลอันดับที่สองได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบหกค่ะเด็กหญิงแพรเพชรสาครพาณิชย์หรือว่าน้องแพรค่ะ และลำดับที่หนึ่งเป็นใครไปไม่ได้หมายเลขห้าเด็กหญิงขวัญจิราพูนมาน้องจือหุ้ยขอเสียงปรบมือค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มอบรางวัลค่ะท่านประธานหอการค้าจังหวัดระยองท่านพิทธรสมาลาภาเป็นเกียรติในการมอบรางวัลทางด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ